เกลือจิ้มเกลือรัสเซียซัดอเมริกานาโต้ประเคนอาวุธยูเครน ดันสงครามโลกครั้งที่ 3 โจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มอสโกจะเจอสวนโลกจับตาการประชุมพันธมิตรนาโต้ซึ่งจะเป็นผู้กำหนดอนาคตความขัดแย้งในสงครามยูเครนค่ะดมิทรี เปสคอฟโฆษกเครมลินฟันธงว่าเหตุการณ์นี้เป็นกิจกรรมการต่อต้านรัสเซียอย่างรุนแรงโดยมองว่ารัสเซียเป็นศัตรูตัวฉกาจเขากล่าวว่านี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการประชุมสุดยอดของกลุ่มพันธมิตรที่ต่อต้านรัสเซียอย่างรุนแรงโดยธรรมชาติพวกเขามองว่ารัสเซียเป็นศัตรูเป็นปฏิปักษ์และการหารือจะจัดขึ้นอย่างแม่นยำด้วยจิตวิญญาณนี้เรากำลังติดตามเหตุการณ์นี้อย่างละเอียดถี่ถ้วนเพราะแน่นอนว่าข้อคิดเห็นจำนวนมากจะต้องได้รับการวิเคราะห์อย่างรอบคอบเพื่อใช้มาตรการที่เหมาะสมมุ่งสร้างหลักประกันความปลอดภัยของเราเองในขณะที่ประธานาธิบดีปูตินยังไม่ออกความเห็นอย่างไรค่ะอดีตประธานาธิบดีออกมาเตือนทั้งอเมริกาและนาโต้ว่ากำลังจะผลักดันโลกเข้าสู่สงครามใหญ่อย่างเห็นแก่ตัวและถ้าบังอาจถล่มโรงไฟฟ้านิวเคลียร์สโมเลนส์ของรัสเซียด้วยขีปนาวุธของนาโต้รัสเซียก็อาจจะโจมตีโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ในยุโรปตะวันออกเช่นกันแลกหมัดกันให้แหลกกันไปข้างหนึ่ง 12 กรกฎาคม 66 สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์รายงานว่าดมิทรี เมดเวเดฟอดีตประธานาธิบดีรัสเซียและรองประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งรัสเซียได้เตือนว่าคำมั่นสัญญาใหม่ของนาโต้สำหรับเคียฟกำลังเพิ่มความเสี่ยงของความขัดแย้งให้ขยายวงกว้างขึ้นความช่วยเหลือทางทหารของตะวันตกที่ดำเนินต่อไปยังเคียฟรังแต่จะเพิ่มความเสี่ยงในการเพิ่มความขัดแย้งกับรัสเซียและทำให้โลกเข้าใกล้สงครามมากขึ้นในโพสต์ในช่องเทเลกราฟของเขาเมดเวเดฟก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ถึงแพ็กเกจการป้องกันใหม่ที่สนับสนุนอาวุธขั้นสูงเพิ่มให้แก่ยูเครนและประกาศโดยผู้สนับสนุนตะวันตกอย่างเย่อหยิ่งเมดเวเดฟกล่าวว่าชาติตะวันตกที่บ้าคลั่งไม่สามารถที่จะคิดอะไรได้อีกในความเป็นจริงมันเป็นทางตันสงครามโลกครั้งที่ 3 กำลังใกล้เข้ามาแล้วเขาเสริมว่าการตัดสินใจช่วยเหลือนั้นสามารถคาดเดาได้สูงจนถึงจุดที่โง่เขลาเบาปัญญาทั้งหมดนี้มีความหมายต่อเราอย่างไร ทุกอย่างชัดเจนปฏิบัติการทางทหารพิเศษจะดำเนินต่อไปโดยเป้าหมายยังคงเดิมความเห็นของเมดเวเดฟมีขึ้นในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองฝ่ายแสดงความกังวลว่าความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและตะวันตกในปัจจุบันอาจจะนำไปสู่สงครามโลกครั้งใหม่และถึงขั้นจุดชนวนการใช้อาวุธนิวเคลียร์แม้ว่ายูเครนจะถูกปฏิเสธการเป็นสมาชิกนาโต้ในทันทีเนื่องจากกลัวว่ายูเครนจะทำให้สงครามลุกลามกลายเป็นสงครามเปิดระหว่างรัสเซียและพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐแต่ผู้สนับสนุนรายใหญ่ของเคียฟให้คำมั่นว่าจะยังคงให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม นั่นคือจะใช้ไม้เดิมแอบหลังยูเครนรบกับรัสเซีย เพราะไม่กล้าปะทะกับรัสเซียโดยตรง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอนุญาตให้โอนกลุ่มอาวุธยุทโธปกรณ์ที่รู้จักกันในนาม cluster bomb ไปยังยูเครน แม้ว่าก่อนหน้านี้ทำเนียบขาวจะประณามการใช้อาวุธดังกล่าวว่าเป็นอาชญากรรมสงครามก็ตาม ฝรั่งเศสวางแผนที่จะจัดหาขีปนาวุธร่อนระยะไกลสแครปให้กับเคียฟ ในขณะที่เยอรมนีให้คำมั่นว่าจะจัดหารถถังต่อสู้และเพิร์ด 1A5 เพิ่มเติมอีก 25 คัน และรถหุ้มเกราะเมอร์เดอร์ 40 คัน รวมถึงแบตเตอรี่ป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตที่ผลิตในสหรัฐอีก 2 กระบอก แค่นี้ไม่คารนามือของรัสเซียรอบก่อนมากกว่านี้ยังโดนทุบเรียบ เจ้าหน้าที่รัสเซียเตือนหลายครั้งค่ะว่าการส่งอาวุธหนักและความช่วยเหลือทางทหารอื่นๆไปยังยูเครนทำให้สมาชิกนาโต้มีส่วนร่วมโดยตรงในความขัดแย้งระหว่างมอสโกกับเคียฟ มอสโกยังยืนกรานว่าการสนับสนุนจากตะวันตกจะไม่เปลี่ยนแนวทางการต่อสู้ และจะไม่ทำให้กองกำลังของรัสเซียพ่ายแพ้และล้มเหลว จากการบรรลุเป้าหมายในสนามรบอย่างแน่นอน